สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาดูเรื่อง Data Sheet นะครับ เรื่อง Sink Source ของ เอ ที แปด เก้า ซี สองศูนย์ห้าหนึ่ง ครับ คือ Data Sheet ของ เอ ที แปด เก้า ซี สองศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ ไฟ วี ซี ซี นะครับ สามารถใช้ตั้งแต่ สองจุดเจ็ด อยู่ในช่วงนะครับ สองจุดเจ็ด โวลต์ ถึง หก โวลต์ นะครับ ความถี่อยู่ที่ ศูนย์ เฮิรตซ์ ถึง ยี่สิบสี่ เมกะเฮิรตซ์นะครับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ยี่สิบสี่ เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ แล้วก็ กระแสซอสนะครับ กระแสซอสนี่ก็ใช้ได้ทุกพอร์ตนะครับ โดยเขียนคำสั่งให้เป็น logic ศูนย์นะครับ ดึงกระแสซอส เอ้ยไม่ใช่ครับ โทษทีครับ กระแส sink นะครับ กระแส sink เราสามารถมีได้ทุกพอร์ตนะครับ โดยเขียนคำสั่งให้ขานั้น เป็น logic ศูนย์หรือ ground นะครับ มันก็จะกลายเป็นกระแส sink ได้ทันทีเลยนะครับ ส่วนกระแสซอส จะมีได้เฉพาะขาที่มี R pull up ภายในนะครับ และต้องเขียนให้ขานั้นนะครับ เป็น logic หนึ่งหรือไฟนะครับ ขาที่ไม่มี R pull up ก็มีอยู่สองขานะครับ พี หนึ่งจุดศูนย์ กับขา พี หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ สองขานี้ไม่มี R pull up ภายในนะครับ ถ้าเราจะใช้งานก็ต้องใช้ R pull up ภายนอกเข้ามาเสริมนะครับ ดูใน Data Sheet นะครับ อันนี้พอร์ตหนึ่งนะครับ พอร์ตหนึ่ง พอร์ตหนึ่ง พอร์ตหนึ่งเห็นไหมครับ พอร์ตหนึ่งนะฮะ พี หนึ่งจุดสอง นะครับ พี หนึ่งจุดสอง ถึง พี หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ พี หนึ่งจุดสอง ถึง พี หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ อ่า พี หนึ่งจุดสอง ถึง พี หนึ่งจุดเจ็ด อ่า หกขานะฮะ มี R pull up ภายในครับนะฮะ มี internal pull up แต่ พี หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ กับ พี หนึ่งจุดหนึ่ง ไม่มี R pull up ภายในนะครับ ต้องใช้ external pull up นะครับ เห็นไหม external pull up และเขียนว่า external pull up นะครับอันนี้ ของขานี้จะไม่มี R pull up ภายในนะครับ ส่วนขา P พอร์ตสามนะครับ อ่า มันจะมีพอร์ตหนึ่งกับพอร์ตสามนะครับ มีแค่สองพอร์ตเท่านั้นนะครับ ส่วนพอร์ตสามนี่ก็ มีหมดแล้วครับ ตั้งแต่พอร์ตนี้มันจะมีแค่ พอร์ตนี้มันมีแค่เจ็ดขาเท่านั้นนะครับ P ศูนย์ P สามจุดศูนย์ นะครับ ถึง P สามจุดห้า มีหกขานะครับ แล้วก็ P สามจุดเจ็ด อีกหนึ่งขานะครับ ทั้งหมดเจ็ดขานะครับ ส่วนพอร์ตหนึ่งมีแปดขานะครับ แต่มี R pull up ภายในแค่ห้า เอ่อ มีแปดขา แต่มี R pull up ภายในแค่หกขานะครับสำหรับพอร์ตหนึ่ง แต่พอร์ตสามเนี่ยมันจะมีทั้งหมด เจ็ดขา พอร์ตหนึ่งมีทั้งหมดแปดขาแต่มี R pull up หกขา นะครับ แต่ P สามจุดศูนย์ พอร์ตสามเนี่ยจะมี ทั้งหมดเจ็ดขา นะครับ น้อยกว่าหนึ่งขานะครับน้อยกว่าพอร์ตหนึ่งหนึ่งขาแต่มี R pull up ภายในทั้งหมดนะครับ ทั้งเจ็ดขามี R pull up ภายในครับนะ seven by direct ไอ โอ นะครับ ด้วย internal pull up นะครับ นะมี internal pull up R pull up ภายในทั้งทั้งทั้งเจ็ดขาเลยครับ ส่วน P สามจุดหกนี้ไม่มีนะครับ ทีนี้ มี R pull up ภายในนะครับอันนี้ เจ็ดขาครับ ทีนี้ ยังไงฮะ sink ก็เราเขียนคำสั่งให้เป็น logic ศูนย์นะครับมันก็จะ sink ได้ทุกขานะครับทุกพอร์ตนะครับ แต่ถ้าเกิดซอส เราก็ต้องเขียนคำสั่งให้เป็น logic หนึ่งนะครับ ที่ขานั้นนะครับให้เป็นไฟเป็น logic หนึ่งมันก็จะกลายเป็น ซอสนะครับ กระแสซอสซึ่งจะต้องมี R pull up ภายในนะครับตามที่บอกนะครับนี้นะครับ ส่วน ส่วนการใช้ สูงสุดของมันนะครับ ใช้สูงสุดของมันนะครับ maximum นะครับ maximum ไอ โอ แอล นะครับ per port pin ยี่สิบมิลลิแอม สูงสุดนะครับกระแส output low นะครับ output low ก็คือสั่งให้เป็น logic ศูนย์ที่ขานั้นนะครับ output low นะพอสั่งเป็น logic ศูนย์ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นกระแส sink นะครับ per port pin ก็ก็หมายว่าแต่ละขานะครับ จะใช้ได้สูงสุด ยี่สิบมิลลิแอมเท่านั้นนะครับ ใช้ได้แค่ ยี่สิบมิลลิแอมเท่านั้นนะครับเราต้องเอามา R มาจำกัด R มาจำกัดกระแสมันนะครับให้ได้อย่าเกิน ยี่สิบมิลลิแอมนะครับ ถ้าเกินก็พังนะครับ เอ่อแล้วก็เอ่อรวมทุกขานะครับ รวมทุกขาที่เราสั่งให้เป็น logic ศูนย์นะครับ ทุกขาจะต้องไม่เกินแปดรวมแล้วนะครับ รวมทั้งทั้งทุกทุกขานะครับจะต้องไม่เกินแปดสิบมิลลิแอมนะครับ ถ้าสมมติว่าเกินแปดสิบมิลลิแอมจะเกิดอะไรขึ้นครับ เขาก็บอกว่าไม่รับประกันนะครับ not guarantee นะครับ ก็มีแค่นี้เองครับ สำหรับ sink source นะครับ อันนี้คือกระแส sink นะครับ ขาละไม่เกิน ยี่สิบ มิลลิแอม และรวมทุกขาแล้วต้องไม่เกิน แปดสิบ มิลลิแอม นะครับ ถ้าเกินก็ไม่รับประกันครับ ติดตามบทต่อไปครับ ขอบคุณครับ